คนไทยหมดแล้ว
ครับคนไทยครับ
ไปไปไป
ใครแย่งแอสซอลผมเล่นอ่ะ
ก็กูแหละที่ไปอ่ะ อ่าก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ปฏิบัติการการล่า monster ผมกันในเกม Evolve Stage ทู ครับผม ซึ่งก็อ่าไอเสียงคนไทยเมื่อกี้ไม่ใช่ ไม่ได้มากับผมนะ เพียงแต่ว่าเออพอดีมาเจอครับผม แต่ว่าเราเนียน เออเราจะเนียนอ่าซึ่งก็โอเคเดี๋ยว ตอนนี้เรา คือไอ้ Trapper แล้วทำไมมึงไม่ใช้ มึงไม่ใช้ไอ้นั่นวะเรดาร์มันก็มีไม่ใช่เหรอ ไม่เปิดวะ
สแกนอ่ะเออ
เจ้าเกือบไป
ตัวนี้เพิ่งเคยเล่นครับ เล่นแต่แอสซอลครับ
โอเคโอเคโอเค
ป้านี่กับไอ้นี่มันชอบ
ผมใช้ตัวป้าวันฮันแมน
โอ้ไอตัวป้าที่เขาพูดถึงเป็นตัว Assault นะผมก็เป็นป้าปืนโหด เป็นป้าเป็นป้าที่แบบโคตรแก่แล้วแต่มันแม่งโคตรแน่นชุดจะบอกเลย โอเคตอนนี้เราตอนนี้ผมจะไปอ้อมหน้ามันดูซิว่าจะถ้าออกแล้วมันจะนี่เจอศพ แปลว่ามันอยู่แถวนี้แน่ๆครับ น่าจะอยู่แถวนี้เดินเข้าไปนี่ไงรองเท้า โอ้ยมอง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  ไปนู่นแล้วเหรอวะ ชิบไก่แล้วไงไปอยู่ไหนแล้วอะ
Monster trap.
เจอแล้ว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 
ไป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 
Go go
ไปไหนละมึง อุ้ยตายหลบก่อนหลบก่อนนะจ๊ะ หลบก่อนนะจ๊ะอ้าแล้ววัวมึงอยู่ไหนว่าจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ผมจะตายก็ผมจะตายช็อตมันไปก่อน ช็อตไล่ช็อตไล่
ไป
ยังอยู่ไหน โอ้อยู่ด้านล่าง อืมสวนเขาเรียกว่าเฉือนอ้า อืมช็อตช็อตไข่เออไปไหน เฮ้ยหมอนนี่เล่นโหดว่ะ ตั๊กแตนตั๊กแตนตั๊กแตนตามข้ามมึงโหดมาก
เร็วเร็วเร็ว
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
Hunter down.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอ้ย
อืมกลางโลกกลางโลกมึงมามึงมา อย่างนี้ต้องเจอกูมานี่อืมรอไว้นั่นแหละหมอชุบหมอโจชุบแล้วโอเคหมอช่วยผมด้วยหมอ หมอผมโดนลำแกหมอเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนเล่า จะหนีเหรอ อืมยิงต่อยิงต่อ เข้าไปในตรงนั้นมันคงคิดจะเปิด อ้าว
Dome coming down.
ชิลคัมมิ่งดาวเป็นไปไหน พุ่งตัวโคตรไกลเลย อืมยิงยิง
ตามตามตาม
อย่าหนี อย่าหนีแต่ว่า แปลว่ากลุ่มนี้เล่นเป็นเว้ย เป็นไงแล้ววะอ้อมมันอ้อม อ้อมไปนู่นเลยใกล้
แกนที ไหนแล้ววะ
สแกนไปแล้วครับสแกนแล้วรอ
โอเคโอเค
มึง ไปไหนแล้ว จากเรดาร์
The monster has evolved.
อ้าว ไปวอลแล้วชิบไป เสียงมันอยู่นั่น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  ไม่เอ้ยเคลื่อนที่ก็ช้าแอสเซล
Dome ready.
มัน อ้อมป่ะอ้อมทางนี้ ฮึบ อ้อมตรงนี้ดีกว่า มันน่าจะอ้อมมาทางนี้ ความคิดผมนะ เจอแล้วนี่ไง เกือบโดนทีอ้าวไม่ใช่เหรอ อ้าวไปไหนวะ
Oh wow, a plant.
The fuck
Sweet. Hey, someone come step in this thing.
ไปไหนแล้ว ขอขอสักสองพ่นขอสักสองพ่น ก็ไม่ต้องได้ แล้วอืมมาสเตอร์แท็บเอ้ยเจ้า
Monster trap.
มาสิ เดี๋ยวอ่า ไปไหนวะ
เร็ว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 
อืมอืม อะไรอ่ะ เดี๋ยวโล อืมอืม
Harpoon trap ready.
ช็อตช็อตช็อตโอ้โห
Hunter down.
ทางนี้เออ ทางนี้เว้ยอืม เป็นไรวะ เฮ้ยมัน มันรู้มันรู้ว่าเรามันรู้ว่าผมล่อ
ไปไกลก่อน
มันรู้ว่าผมล่อเฮ้ยอือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุบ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  ได้อ๋อ
Dome.
พลาดว่ะไอ้หนู อ๋ออ๋อ อืม
Hunter down.
แต่ว่ามันไม่หนีนะครับมันจะสู้มานี่ กูอยู่นี่โว้ยอืม เดี๋ยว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  เฮ้ยไม่ได้เอ้ย อืม ช็อตมันช็อตมันไว้ก่อน ตอนนี้โอ้
Hunter down.
พยายามจะยื้อ โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาชุบแล้วมาชุบแล้ว โอเค ชุบ ไปแล้ว
บุก
Drone four two four out. Creature spotted! Out! Back to normal! Sorry, Albina. Gotta kill you.
โอเค ตอนนี้เวลานับแล้วฮะ คือถ้าเกิดว่าเกมเวลานับแล้วเนี่ย มันแปลว่า อ่า ถ้าเกิดว่า monster มันทำลาย relay ไม่ได้ภายในเวลาเวลาที่กำหนดมันจะแพ้ครับผม อ่า หรือว่าต้องฆ่าพวกเราให้ได้ในระยะเวลาที่กำหนด อ่า ประมาณนั้นแหละ โอเค ไป
Dome ready.
Dome ready โอเค โดมรีเร็วจัง เอาไปในถ้ำนะ
The monster has evolved.
อ้าว
Monster Dome.
อ้าวเจอพอดี โอ้โห รอดไป เดี๋ยวมึงไหน
เร็ว
The relay is vulnerable. Get in range.
หามันหามันหามัน ยิงมัน อยู่นี่เว้ย มาดิ เออ เข้ามาอาย กูอยู่นี่อ่ะอืมช็อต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 มันช็อตมัน อืม ไปไหนไปไหน เฮ้ยกูอยู่นี่ ไปไหนแล้ว เฮ้ยกูอยู่นี่ เฮ้ยกูอยู่นี่ไม่ มันก็วิ่งจังมันวิ่งหาซับมันวิ่งหาซัปเปอร์ อืมอืมช็อตช็อตช็อต ไปไหนอืมกูอยู่นี่เฮ้ย
ยิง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 
กูอยู่นี่ไว้เออนั่นแหละเล่นกูเอาเลยกูชอบมากูชอบความเจ็บปวดมา อืมอืมอืมอ๋อ
มันเสียเปรียบมันเสียเปรียบ
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดึงมันจะมันจะฮิวเราไม่ทัน เอาคนโดนคนวิ่งดาวอืมโอ้ยมันกัดกู ดีแล้วดีแล้วมันได้ไม่มันได้ไม่กัดมีดิก
ลุม
เดี๋ยวเร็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 วจะตายแล้วมันจะตายแล้วอืม มานี่มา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกูเล่นกูอ่าไปไหนแล้ว เดี๋ยวกลับไปหาไม่ไม่ไม่มันอยู่นู่นมันนี่ไงเรา
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
เพื่อนผมเองเล่น เออไปเล่นอาร์กัน